ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำนาฬิกาดิจิตอลด้วยโปรแกรม Adobe Flash ซี เอส สาม นะครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็น Action Script สองจุดศูนย์ นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ความช้านิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร ก็มาที่หน้าเฟรมแล้วนะครับ คือตรงนี้ผมทำเฟรมของนาฬิกาไว้นะครับ ออกแบบเป็นเฟรมของนาฬิกาไว้ ก็คือตัวนี้นะครับ ผมก็จะ Import มันเข้ามาเพื่อใช้ในงานนะครับ เนี่ยครับ คือนี่จะเป็นตัวนาฬิกานะครับ คือมันจะแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาใส่แท็กกัน ไปคลิกที่ตรงนี้นะครับ รูปตัวทีตรงนี้ แท็ก tool ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกใส่ตรงนี้นะครับโหมดตรงนี้นะครับ เป็น Dynamic Mode นะครับ เป็น Dynamic Tag นะครับ ตรงนี้ แล้วชื่อตรงนี้นะครับ ใส่เป็น C L O C K ครับ clock underscore txt นะครับ สำหรับคนที่จะใช้โค้ดตามผมเลย ตรงนี้ชื่อนี้เป็นคล้ายๆกับตัวแปรครับ มันต้องใช้ชื่อนี้นะครับ ในโค้ดของผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ด้วยตรงนี้เรามาจัดรูปแบบของตัวหนังสือการแสดงผลตัวเลขนะครับ ของนาฬิกาของเรา นี่นะครับ ผมก็จะใช้เป็นฟอนต์รูปแบบของฟอนต์ก็จะใช้เป็นดิจิตอลนะครับ ตัวอักษรขนาด หกสิบ นะครับ สีตัวอักษรเป็นสีชมพูเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็มาที่ New Layer ครับ คลิก New Layer ขึ้นมา ก็คลิกที่เฟรมหนึ่ง Layer สอง นะครับ แล้วก็ เอฟ เก้า นะครับ เป็นการเปิดหน้าต่าง Action Script นะครับ แล้วก็ไป Copy เอาโค้ดที่ผมเตรียมไว้นะครับ สำหรับโค้ดเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ ที่ description ของวิดีโอนะครับ ก็ Ctrl C นะครับ เลือกทั้งหมดแล้ว Ctrl C มานะครับ เราก็เอามาวางในหน้า Action Script นะครับ Ctrl V นะครับ ใช่ เมื่อลงเสร็จแล้วก็ กากบาทออกไปเลยนะครับ แล้วมาที่เฟรมที่สอง layer ที่สองนะครับ กด เอฟ หก หนึ่งครั้งนะครับ insert keyframe แล้วก็ เอฟ เก้า เปิด action script ขึ้นมานะครับ หรือคลิกขวานะครับอีก แล้วก็ action พิมพ์ตรงนี้พิมพ์ตามผมเลยนะครับ go to and play นะครับ นะผมก็ลืม <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ go to end play นะครับ ให้มันกลับไปที่ layer หนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็ปิดแท็กไป แล้วก็ออกไปเลยนะครับ แล้วมาลองดูนะครับ นี่ นะครับ มันเป็น หก พี เอ็ม นะครับ แต่เราจะทำ อ๋อ ที่เห็นมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ ตัว พี เอ็ม ก็คือว่า มันไม่ นะครับ เดี๋ยวเรามาขยาย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราใหม่ นะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะขึ้นให้ทั้งหมดนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยมันยังเป็น รูปแบบของ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ มันจะมี พี เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ก็บอกว่าตอนนี้เออ ตอนเช้านะเออตอนนี้บ่ายแล้ว นะครับ พี เอ็ม เอ เอ็ม แต่ เราจะมาทำให้เป็นในรูปแบบของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่มี เอ เอ็ม พี เอ็ม แต่จะเป็นรูปแบบของ สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาต่อไปนะครับ ก็ออกมาแล้วก็ ที่เฟรมที่หนึ่งนะครับ layer ที่สอง แล้วก็เปิดหน้า Action Script ขึ้นมากด เอฟ เก้า ครับ ตรงนี้นะครับนี่ ตั้งแต่บรรทัด นี้นะครับ เอ เอ็ม ตรงนี้ ลงมาถึงนี่นะครับ ตรง พี เอ็ม แล้วก็ กดลบไปเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับบรรทัด นี้มาเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับ สาเหตุที่ต้องตั้งชื่อเป็น clock txt นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นชื่ออื่น ตรงนี้ก็จะเป็น ก็ให้ตั้งเป็นชื่อที่คุณตั้งนะครับ สาเหตุที่ผมตั้งตรงนี้เป็น clock txt ก็ในโค้ดมันก็ใช้ตรงนี้ครับ เพื่อให้มันตรงกันนะครับ อพอเปลี่ยนแล้วเรามาดูอีกครั้งหนึ่งครับนะมันก็จะหายไปครับ ตอนนี้มันก็เลยจะเป็น สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีและ สิบสาม นาทีแล้วนะครับ นะครับสำหรับการทำนาฬิกานะครับ แบบดิจิตอลด้วยโปรแกรม Adobe Flash ซี เอส สาม นะครับ ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับสำหรับใครมีคำถามอะไรก็โพสต์มาถามได้ใน Facebook นะครับ แอดเฟนกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ